เป็นเหมือนกันไหมครับ หลาย ๆ คนเวลาไปโรงพยาบาลแล้วและวัดความดันครับ พบว่าความดันชอบสูงกว่าตอนอยู่ที่บ้านครับ และความดันก็สูงขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ เพราะตื่นเต้นนั่นเอง บางคนชอบมีอาการแบบนี้นะครับ และตอนนี้นะครับแนะนำเลยสำหรับคนที่ต้องการวัดความดันนะครับวัดความดันตัวเองที่บ้านง่าย ๆ นะครับ โดยใช้เครื่องวัดความดันที่มีมาตรฐาน ตัวนี้เป็นของ allwell ครับ เป็นแบรนด์เดียวกันกับที่โรงพยาบาลใช้นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น JPD HA101 ครับ เป็นรุ่นอัปเกรดใช้งานได้ง่าย หน้าจอมีสี และยังเป็นเสียงภาษาไทยอีกด้วยครับ ครับ มีมาตรฐานและยังรับประกันเครื่องอีกด้วยครับ
สวัสดีค่ะ กรุณานั่งสบายๆความดันขณะหัวใจบีบตัว หรือค่าบนการอนามัยโลกของท่าน
ตามที่เป็นมาตรฐานมาก ๆครับ
ปกติค่ะ
ความดันหรือถ่ายภาพหน้าจอ และรุ่นนี้นะครับของ allwell สามารถซิงค์ข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันของ allwell และเราสามารถนำให้แพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลดูได้เลยครับ ว่าวัดความดันที่บ้านแล้วความดันได้ปกตินั่นเองครับ ความดันของ allwell รุ่นนี้นะครับ แนะนำกดได้ที่ในตะกร้านะครับ ตอนนี้ราคากำลังจัดโปร รีบกดได้ที่ในตะกร้าผมตอนนี้ได้เลยนะครับ